กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์สมาชิกวุฒิสภา กระผมอยากเรียน ถึงยุทธศาสตร์ที่ 4 ของสถาบันพระปกเกล้า เรื่องการส่งเสริมงานวิชาการของ รัฐสภา ผมขอ เรียนท่านประธาน ผ่านไปยังสถาบันพระปกเกล้าว่า งานส่งเสริมวิชาการของรัฐสภาของสถาบันนั้นยอดเยี่ยมมาก ทุกครั้งที่ผม โทรศัพท์ไปถามข้อมูลทางวิชาการ ก็จะได้รับคำตอบที่เป็นหลักวิชา และมีการอำนวยความสะดวก ในเรื่องของข้อมูลที่เกี่ยวข้อง อย่างรวดเร็ว ทั้งทางกายภาพ และทางดิจิทัล จึงขอแสดงความชื่นชมมาณโอกาสนี้ ในยุทธศาสตร์ที่ 4 ที่ได้กล่าวถึงการศึกษาวิเคราะห์กฎหมายที่ใช้บังคับอยู่นั้น อยากเรียนเสนอ ท่านประธานไปยังสถาบันว่า ถ้าได้ ศึกษาวิเคราะห์กฎหมาย ที่ไม่ควรจะใช้บังคับแล้ว ด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก และจะเป็นการ ส่งเสริมงานวิชาการที่เป็นรูปธรรมและเป็นประโยชน์ คือศึกษาว่ากฎหมายที่บังคับใช้อยู่นี้ มีกฎหมายอะไรบ้าง ที่ไม่ควรจะใช้บังคับแล้ว มีกฎหมายอะไรบ้าง ที่ควรจะยกเลิกไป แล้วนำเสนองานวิชาการนี้มาอย่างรัฐสภา เพื่อที่จะได้ ดำเนินการ ยกเลิกกฎหมายนั้น ก็จะทำให้การศึกษาวิเคราะห์กฎหมาย ที่ใช้บังคับอยู่นั้น มีทั้งในเชิงบวกก็คือที่ใช้บังคับอยู่นั้น มีความหมายว่าอย่างไร และที่ใช้บังคับอยู่นั้นอะไรบ้าง ที่ไม่ควรจะใช้บังคับ อีกต่อไป อีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่อยากจะเรียน นำเสนอเป็นข้อสังเกตคือยุทธศาสตร์ที่ 6 ว่าด้วยการพัฒนาองค์กรไปสู่สมรรถนะสูง และสากล ซึ่งได้มี เป้าหมายที่ดีมาก คือมุ่งพัฒนาไปสู่ องค์กรดิจิทัล ก็อยากจะเรียน เสนอว่าการนำไปสู่องค์กรดิจิทัลนั้น ที่สำคัญที่สุดประการแรกก็คือต้องจัดทำข้อมูล ขนาดใหญ่ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ในการนำไปใช้ และการพัฒนาไปสู่องค์กรดิจิทัลนั้น เรียกอีกในหนึ่งก็คือ Digital Transformation ก็คือเปลี่ยนจากองค์กร ที่ใช้กระดาษองค์กรทางกายภาพไปสู่องค์กรดิจิทัล ซึ่งอยากฝากเรียนเป็นข้อสังเกต 2-3 ประการ ประการแรกก็คือ ในเรื่องของกระบวนการดิจิทัล สถาบันอาจจะต้อง คิดถึงกระบวนการที่เป็นดิจิทัล โดยเริ่มต้น จากศูนย์ ไม่ใช่เริ่มต้นจากกระบวนการที่เป็นกระดาษ และแปลงมาเป็นดิจิทัล แต่คิดในกรอบความคิดที่ว่าถ้าหากว่าเป็นดิจิทัลกระบวนการจะเป็นอย่างไร ก็จะทำให้ กระบวนการนั้นมีประสิทธิภาพในทางดิจิทัลอย่างแท้จริง ประการที่สองก็คือ เมื่อพัฒนาองค์กรไปสู่องค์กรดิจิทัลแล้วสำคัญที่สุดก็คือวัฒนธรรมองค์กร จะต้องเป็นวัฒนธรรมองค์กรดิจิทัล นั่นก็คือ จะต้องทำให้ทุกคนตั้งแต่ระดับสูงสุดไปถึงระดับล่างสุด มีความคุ้นชิน มีความ สนุกมีความสะดวกสบาย กับการ ดำเนินงานในรูปแบบของดิจิทัล ทั้งองค์กรก็จะเป็นองค์กรที่ มีวัฒนธรรมของดิจิทัล โดยครบถ้วน การเปลี่ยนแปลงไปสู่องค์กรดิจิทัลจึงจะฝังอยู่ในจิตใจและก็ฝังอยู่ในองค์กรตลอดไป และที่สำคัญก็คือที่จะพิสูจน์ว่าการปรับไปสู่องค์กรดิจิทัลนั้นได้ผลหรือไม่ ก็คือต้องประเมินผลจากประสบการณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้อง ของผู้ที่ใช้งานดิจิทัลของสถาบัน ว่าเขามีความภูมิใจ มีความพอใจ มีความประทับใจเพิ่มขึ้นมากเพียงใด จากการเปลี่ยนงาน จากการเปลี่ยนองค์กร ไปเป็นงานดิจิทัลไปเป็นองค์กรดิจิทัล จึงขอฝากทั้งคำชื่นชมและข้อสังเกตไว้เพื่อประกอบการดำเนินงานขอบพระคุณท่านประธานครับ